เป็นไรอะตูนทำไมไม่เข้ารายการอะ
เครียด เครียด ค่าไฟบานเลยอะ
เท่าไหร่อะ
20,000
ฮะ 20,000 ฮะ 20,000
ใช่ 20,000 ก็ตูนบอกเอแล้วว่าดึกๆอย่าเปิดทั้งสนามบาสทั้งสนามหญ้าทั้งโรงรถเปิดมันเข้าไปมันกินไฟ
เอางี้เปลี่ยนมาใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ดีกว่าค่าไฟเป็นศูนย์ตัดค่าใช้จ่ายสปอตไลท์ออกไปเลย
ความคิดดีนะเราอะเอาค่าไฟสปอตไลท์ที่ประหยัดเนี่ยมาซื้อสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ใหม่ใช้ได้
ติดมันให้ทั่วเลยสนามบาสโรงรถหรือว่าจะเป็นข้างบ้านเอาให้สว่างปลอดภัยไปเลยมีแบรนด์แนะนำแบรนด์นี้ราคาไม่แพงคุณภาพจัดเต็มโคมไฟโซลาร์เซลล์ LED Sunelus ติดตั้งง่ายใช้งานง่ายไม่ใช้ไฟฟ้าใช้แสงอาทิตย์ 100% จ่ายค่าไฟ0 บาทแถมมีรับประกัน 1 ปีเต็มสะดวกมากสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ LED Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมหรือว่า MVP ค่ะ ถือว่าเป็นรางวัลส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่นักกีฬา NBA ในใฝ่ฝันถึง และเมื่อทีมทีมหนึ่งเนี่ยมีผู้เล่นแบบนี้อยู่ในทีม สิ่งที่คาดหวังค่ะ ก็คือการที่ทีมทีมนี้จะต้องคว้าแชมป์ให้จงได้ แต่วันนี้ค่ะจะให้แอดมินเอเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าตั้งแต่ชีวิตการดูบาสของเขาเนี่ยตั้งแต่ปี 94 ว่ามีนักกีฬาคนไหนบ้างที่เป็น MVP แต่ไม่สามารถพาทีมไปถึงแชมป์ได้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ แล้วก็ขอ sub ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ ชาลส์ barkley อดีต draft อันดับ 5 ปี 1984 คว้ารางวัล MVP ได้ในปี 1993 ติด All Star 11 สมัยค่ะ ติด All NBA ทั้ง 3 ทีมอีก 11 สมัย คว้าเหรียญทองโอลิมปิกอีก 2 ครั้งค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิก Dream Team และก็แน่นอนค่ะ เข้าสู่ Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อย
สำหรับชาลส์ barkley นะครับอยู่ใน NBA มาทั้งหมด 16 ฤดูกาลกับ 3 ทีม นั่นคือ Philadelphia 76ers Phoenix Suns และก็ Houston Rockets ในช่วงท้ายชีวิตการเล่น NBA ตั้งแต่เข้าลีกมาเลยเนี่ยนะครับเขามีค่าเฉลี่ยในการเล่นระดับ Double Double เลยนะครับมันจะเป็นการทำแต้มหรือว่าการ rebound สามารถพาทีม
ค่ะ
Phoenix Suns เนี่ยแหละครับเข้าสู่นัดชิง NBA Finals ได้ในปี 1993 ที่เขาคว้า MVP ได้ในขณะนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าพระเจ้าเนี่ยต้องการจะให้เขาคว้าแชมป์ให้จงได้แต่เขาอาจจะลืมไปครับว่าพระเจ้าเนี่ยจำแลงกายมาอยู่ในร่างของไมเคิลจอร์แดนที่เขาจะต้องเจอใน
ค่ะ
NBA Finals และสุดท้ายก็ไม่สามารถเอาชนะชิคาโกบูลส์ไปได้ครับนั่นคือการเข้าชิง NBA Finals ครั้งเดียวนะครับของชาลส์ barkley หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยมีโอกาสเข้าชิง NBA Finals ได้อีกเลยหลังจากที่เขา retire เนี่ยครับก็มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการบาสชื่อดังครับของ TNT ชื่อว่า Inside the NBA เนี่ยแหละครับมักจะโดนชาคิล โอนิลเนี่ยแซวตลอดเลยครับเรื่องที่เขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่น่าเสียดายมากๆที่ไม่มีโอกาสคว้าแชมป์
ค่ะ
NBA ครับ
เราไปต่อกันที่คนต่อไปค่ะ karl malone อดีต draft อันดับที่ 13 ปี 1985 เจ้าของ MVP ถึง 2 สมัยนะคะ ปี 1997 กับปี 1999 ติด All Star 14 สมัยค่ะ All NBA 3 ทีมอีก 14 สมัย คว้าเหรียญทองโอลิมปิกอีก 2 ครั้งค่ะ เป็นหนึ่งในสมาชิก Dream Team 1 และก็แน่นอนค่ะ เข้าสู่ Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อยเช่นกัน
สำหรับ karl malone เนี่ยนะครับเขาอยู่ใน NBA มาทั้งหมด 19 ฤดูกาล ปัจจุบันนี้เนี่ยเขายังคงยึดอันดับ 2 นะครับตลอดกาลในการทำแต้มมากที่สุดใน
ค่ะ
NBA ครับ 36,928 แต้ม แต่ในจุดนี้เนี่ยเชื่อว่าอีกไม่นานครับน่าจะโดนเลบรอนเจมส์เนี่ยแซงได้ เพราะว่าเลบรอนเจมส์ตอนนี้เนี่ยยังคงเดินหน้าทำแต้มอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
อืม
karl malone เนี่ยนะครับอยู่กับยูทาห์แจ๊สมาทั้งหมด 18 ฤดูกาล
อือฮึ
สร้างตำนานมากมายครับเป็นคู่หูกับจอห์นสต็อกตันชื่อเสียงโด่งดังมากมายมีรูปปั้นของเขาอยู่หน้าสนามด้วยนะครับทั้งคู่
อืม
หลังจากนั้นครับฤดูกาลสุดท้ายของตัวเขาเองเนี่ยเขาย้ายมาอยู่กับ LA Lakers เพื่อที่จะหวังแชมป์เขามีโอกาสเข้าชิง
อือฮึ
NBA Finals ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับในปี 97-98 เนี่ยทุกคนทราบกันดีครับว่าเขาเข้าชิง 2 ปีติดเลยเจอกับไมเคิลจอร์แดนและก็ชิคาโกบูลส์ครับแต่ก็แพ้ทั้ง 2 ครั้งเช่นเดียวกันในปี
ค่ะ
2004 เนี่ยใครๆก็คิดว่าเขาน่าจะได้แชมป์นะครับเพราะมีทั้งชาคิลโอนิลและก็โคบี้ไบรอันแต่สุดท้ายก็แพ้ดีทรอยต์พิสตันไปแบบไม่มีใครคาดคิดครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่สุดยอดอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่สามารถคว้าแหวนแชมป์ได้ครับ
เราไปต่อที่คนต่อไปค่ะ ขวัญใจของใครหลายๆคนรวมไปถึงแอดมินเอด้วย นั่นก็คืออเลน ไอเวอร์สันค่ะ อดีต draft อันดับ 1 ปี 1996 เจ้าของรางวัล MVP ปี 2001 ติด All Star 11 สมัย All NBA อีก 7 สมัยค่ะ ราชาทำแต้มอีก 4 สมัย เข้าสู่ Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อยเช่นกันค่ะ
สำหรับอเลนไอเวอร์สันเนี่ยนะครับถือว่าเป็นขวัญใจของคนตัวเล็กแห่งยุค 90s เลยครับเขาสูง 6 ฟุตหรือว่า
อือฮึ
183 เซนติเมตรเนี่ยแหละถ้าเกิดเป็นชาวไทยทั่วไปเนี่ยก็ถือว่ารูปร่างกำลังดีมากๆเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอยู่ใน NBA เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตัวค่อนข้างเล็กแต่เขาเป็นราชาทำแต้มถึง
ค่ะ
4 สมัยนี่คือความไม่ธรรมดาของตัวอเลนไอเวอร์สันในช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับอยู่กับฟิลาเดลเฟีย 76ers ทำไมเขาถึงได้ฉายา The Answer นั่นเป็นเพราะว่าทีมเนี่ยเวลาคิดอะไรไม่ออกก็แล้วแต่เนี่ยส่งไปให้อเลนไอเวอร์สันครับเดี๋ยวจะมีคำตอบให้นั่นคือการทำแต้มว่าจะเป็นการยิงการข้ามการ cross over เนี่ยถือว่าเป็นตำนาน
ค่ะ
signature move ของอเลนไอเวอร์สันเลยนะครับเขาสามารถไปได้ไกลที่สุดครับเขานำทีมฟิลาเดลเฟีย 76ers ของเขาเนี่ยเข้าสู่นัดชิง NBA Finals ในปี 2001 นะครับปีเดียวกับที่เขาคว้า MVP เนี่ยนะครับแต่พอเข้าไปเนี่ยไปเจอกระดูกชิ้นโตครับปีศาจมากๆตอนนั้นคือชาคิลโอนิลแล้วก็โคบีไบรอัน
ค่ะ
เขาไม่สามารถที่จะพาทีมไปถึงแชมป์ได้นะครับแต่ไปปล้นมาได้เกมหนึ่งครับถือว่าเป็นตำนานมากๆครับจังหวะที่เขาก้าวข้ามไทรอนลูครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยภาพเหล่านี้เนี่ยยังคงติดตาแฟนบาสทั้งโลกนะครับแม้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะแพ้ 4 เกมรวดก็ตามแต่เขาคือตำนานเขาคือขวัญใจของชาวเมืองฟิลาเดลเฟียครับปัจจุบันนี้เนี่ยในยามที่ทีมมีการแข่งขันในเพลย์ออฟต่างๆเนี่ยเขาก็จะเชิญอเลนไอเวอร์สันครับมาเคาะระฆังกลางสนามหลายต่อหลายครั้งเลยครับให้กำลังใจน้องๆเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆครับในปัจจุบันหลังจากที่ผ่านยุครุ่งเรืองของตัวเขาแล้วเนี่ยนะครับก็เริ่มร่อนเร่แล้วครับไปทั้งเดนเวอร์นักเก็ตไปทั้งดีทรอยต์พิสตันเมมฟิสกริซลี่อะไรแบบนี้ครับแต่เชื่อว่าแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยจำเขาได้ในชุดยูนิฟอร์มของฟิลาเดลเฟีย
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
76ers ครับเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าเสียดายมากๆครับคว้า MVP แต่ไม่สามารถไปจนถึงแชมป์ได้ครับ
อือฮะ เราไปต่อกันที่คนต่อไปเลยค่ะ steve nash อดีต draft อันดับที่ 15 ปี 1996 เจ้าของรางวัล MVP 2 สมัยติดค่ะ ปี 2005 กับ 2006 ติด All Star 8 สมัย All NBA อีก 7 สมัยมีผลงานระดับ 50 40 90 ถึง 4 ฤดูกาลและก็แน่นอนเข้าสู่ Hall of Fame เป็นที่เรียบร้อยเช่นกันค่ะ
สำหรับ steve nash นะครับถือว่าเป็นชาวต่างชาติคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถคว้า MVP ได้ 2 ปีติดต่อกันแบบนี้ครับ
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอเขายังถือว่าเป็น point guard คนที่ 3 นะครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้ อีก 2 คนคือแมจิกจอห์นสันกับบ๊อบคูซี่แล้วก็มาเป็น steve nash เนี่ยแหละครับ steve nash เล่นใน NBA ทั้งหมด 18 ฤดูกาลนะครับกับ 3 ทีมนั่นคือ Dallas Mavericks Phoenix Suns แล้วก็ LA Lakers เขาไปไกลที่สุดเนี่ยนะครับสมัยที่อยู่กับ Dallas Mavericks ก็คือนัดชิงสายตอนนั้นก็แพ้แซนแอนโทนิโอสเปอร์ครับไม่ไหวจริงๆเจอทั้งทิมดันแคนมานูเจโนบิลีโทนี่พาร์เกอร์แบบนี้
ค่ะ
หลังจากที่เขาย้ายมาอยู่กับ Phoenix Suns นะครับไปได้ไกลสุดก็คือนัดชิงสายเช่นเดียวกัน แพ้ Dallas Mavericks ทีมเก่าของตัวเองครับแล้วก็มาแพ้โคบี้ไบรอันกับ
ค่ะ
LA Lakers แม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะ retire เนี่ยย้ายไปอยู่กับ LA Lakers ก็จริง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตลอดเลยครับ แล้วก็ retire ไป หลังจากที่ retire ไปเนี่ยครับในปี 2017-2018 เนี่ยเขามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทีม Golden State Warriors คอยแนะนำการเล่นต่างๆครับให้ Stephen Curry ให้เควินดูแรนต์ครับแล้วก็สามารถคว้าแชมป์ในฐานะที่ปรึกษานะครับในปี 2017-2018 ได้ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในฐานะนักกีฬาที่สามารถคว้า MVP ได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่สามารถไปถึงแชมป์ได้ครับน่าเสียดายมากๆครับสำหรับ Steve Nash
เราไปต่อกันที่ขวัญใจแฟนบาสทั้งโลกอย่างเดริกโรสค่ะ อดีต draft อันดับ 1 ปี 2008 เจ้าของรางวัล MVP ปี 2011 ติด All Star 3 สมัยค่ะ ติด All NBA อีก 1 สมัย เจออาการบาดเจ็บรบกวนหนักก็ต่อสู้และก็ทำได้ดีจนถึงตอนนี้เลยนะคะ
เดริกโรสนะครับถือว่าเป็น MVP ที่อายุน้อยที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA นั่นคือ 22 ปีกับ 6 เดือน การที่เขาไปสู่ความสำเร็จส่วนตัวด้วยความรวดเร็วขนาดนี้นะครับหลายต่อหลายคนก็นึกถึงหนังอยู่เรื่องหนึ่งครับที่คล้ายๆแบบไปเจรจากับซาตานนะครับแลกกับความสำเร็จที่สุดยอดมากๆแบบนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาคว้าได้ครับหลังจากที่เขาคว้า MVP ได้เนี่ยก็เจออาการบาดเจ็บหนักเล่นงานต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกเอ็นหมอนรองกระดูกฉีกข้อเท้าเรียกว่าทุกอย่างครับเต็มไปหมดเลยครับนี่คืออาการบาดเจ็บของเดริกโรสหลังจากที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บเนี่ยนะครับการเล่นต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับไม่ว่าจะเป็นพลังในการกระโดดยัดห่วง
ค่ะ
ความเร็วในการกระชากเข้าทำโจมตีห่วงต่างๆ ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับแต่เขามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับนั่นคือแฟนบาสทั้งโลกเนี่ยให้กำลังใจและก็ให้ความรักกับเดอริกโรสคอยส่งกำลังใจให้เขาต่อสู้ต่อไปเล่นอยู่ใน
ค่ะ
NBA ต่อเนื่อง ยังไม่อยากให้เขา retire และจนถึงตอนนี้ครับเขาก็สามารถทำได้นะครับชีวิตของเดอริกโรสเนี่ยไปได้ไกลที่สุดนั่นคือนัดชิงสายปี 2011 ครับปีเดียวกับที่เขาคว้า MVP เนี่ยครับแต่ตอนนั้นเข้าไปเจอกับ Big Three ของ Miami Heat ที่นำโดย LeBron James Dwyane Wade แล้วก็ Chris Bosh เนี่ยแหละครับไม่สามารถผ่านไปได้ครับเพราะว่าโอ้โห Big Three Miami Heat นี่แข็งแกร่งเหลือเกินเวลาเดอริกโรสกระโดดเข้าทำเนี่ยโอ้โหเหมือน3รุม1ตะกุมลุมพยายามจะบล็อกใส่เดอริกโรสนะครับเชื่อว่าแฟนๆทุกคนเนี่ยจำกันได้ หลังจากนั้นก็เริ่มร่อนเร่พเนจรครับไปทั้งนิวยอร์กนิกส์ไปทั้งคลีฟแลนด์คาวาเลียดีทรอยต์พิสตันมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟและปัจจุบันนี้ก็กลับมาอยู่กับนิวยอร์กนิกส์และเขาก็สามารถทำได้ดีนะครับมีการพัฒนาการยิงครับไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
3 คะแนน ถือว่าเป็นกำลังสำคัญมากๆให้กับนิวยอร์กนิกส์ในฤดูกาลที่จบไปครับเรามาติดตามกันดีกว่าครับเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่คว้า
ค่ะ
MVP แต่ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ แต่เขายังมีโอกาสครับ เพราะว่าตอนนี้ยังคงเล่นอยู่ และก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่แฟนๆบาสทั้งโลกเนี่ยภาวนาแล้วก็อยากจะให้เขาคว้าแชมป์มีแหวนแชมป์ก่อนที่เขาจะ retire ไปครับ มารอลุ้นกันต่อครับ
เราเข้าใกล้ปัจจุบันมากขึ้นทุกทีนะคะ ไปต่อกันที่คนต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือรัสเซล westbrook ค่ะ เขาคืออดีต draft อันดับ 4 ปี 2008 ปีเดียวกับเดริกโรสเลยค่ะ เจ้าของรางวัล MVP ปี 2017 ค่ะ ติด All Star 9 สมัย All NBA อีก 9 สมัยค่ะ เขาคือราชา Triple Double ของลีกค่ะ
หากพูดถึงนักกีฬาสักคนหนึ่งครับที่ลงสนามทำการแข่งขันเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมีความทุ่มเทในการเล่นแบบไม่มีกักเกิน 100%แทบทุกเกมที่ลงทำการแข่งขัน เชื่อว่าทุกคนก็ต้องนึกถึงรัสเซล westbrook เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่สามารถทำให้การทำ triple double เนี่ยดูเป็นเรื่องง่ายครับแม้ว่าหลายต่อหลายคนจะโจมตีว่าเขาปั๊มสถิติก็ตาม แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับตัวของรัสเซล westbrook เนี่ยนะครับมีโอกาสเข้าชิง NBA Finals ได้ในปี 2012 ตอนนั้นเนี่ยอยู่กันครบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเควินดูแรนต์เจมส์ harden แล้วก็ตัวเขารัสเซล westbrook แต่พอเข้าไปเนี่ยครับด้วยความด้อยประสบการณ์กว่าครับเจอกับไมอามี่ฮีทที่นำโดยเลบรอนเจมส์ร่าง peak ครับโอ้โหไม่มีใครเอาอยู่เลยครับไหนจะมีทั้งดเวนเวดแล้วก็คริสบอชอีกก็เลยทำให้พวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ หลังจากนั้นเนี่ยไปได้ไกลที่สุดก็คือนัดชิงสายครับพอเควินดูแรนต์จากไปทีมของพวกเขาก็หมดลุ้นแชมป์ทันที ทีมก็ดำเนินมาต่อไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบไม่มีทางเลือก ทีมต้องเทรดรัสเซลเวสต์บรูกไปนะครับไปอยู่ฮิวสตันร็อกเก็ตปัจจุบันนี้เนี่ยจบฤดูกาลที่
ค่ะ
13 ของตัวเขาเองอยู่กับวอชิงตันวิซ a ร์สแล้วนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นโอกาสในการคว้าแชมป์เลยครับเราต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับเพราะว่าเส้นทางการเล่นบาสของรัสเซล westbrook เนี่ยยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะยาวๆเลยครับเรามาดูกันซิว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าเขาจะมีแหวนแชมป์หรือเปล่าก่อนที่เจ้าตัวเนี่ยจะตัดสินใจ
ค่ะ
retire ครับมาลุ้นกันครับ
เมื่อพูดถึงรัสเซล westbrook ค่ะ เราไปต่อกันที่อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างเจมส์ harden เขาคืออดีต draft อันดับ 3 ปี 2009 คว้ารางวัล MVP ปี 2018 ต่อจากรัสเซล westbrook เลยค่ะ ติด All Star 9 สมัย All NBA อีก 7 สมัย ราชาทำแต้มอีก 3 สมัย
เมื่อพูดถึงนักกีฬาจอมโกยแต้มของลีกในปัจจุบันเนี่ยครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนต้องนึกถึงเจมส์ harden ค่อนข้างแน่นอน เพราะเขามีท่าไม้ตายมีเคล็ดวิชาเต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Euro step ไม่ว่าจะเป็นเคราเนื้อทอง ไม่ว่าจะเป็น step back ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ step back ยิง 3 คะแนนเนี่ยครับโอ้โหเลียนแบบกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับท่าไม้ตายอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นชื่อโด่งดังมากๆนะครับเพราะว่าแฟนๆบาสทั้งโลกเนี่ยพยายามจะฝึกฝนแล้วก็พยายามอยากจะทำให้ได้แบบเจมส์
ค่ะ
harden แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับที่จะลอกเลียนแบบเคล็ดวิชาอันนี้จากเจมส์ harden ตัวของเขาไปได้ไกลที่สุดอย่างที่บอกนะครับสมัยที่อยู่กับ OKC แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ในฐานะตัวสำรองนะครับหลังจากที่ย้ายมาจาก OKC ครับมาอยู่กับ Houston Rockets เนี่ยเขาพังงาดเลยนะครับโอ้โหผลงานต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากมาย
ค่ะ
กลายเป็นผู้เล่นระดับ Supermax Contract ของทีมเลย และก็นำทีม Houston Rockets ต่อสู้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับไปได้ไกลที่สุดคือนัดชิงสาย แต่ก็ไม่สามารถผ่านยอดทีมแห่งยุคอย่าง Golden State Warrior ไปได้ ทีมพยายามมากมายครับไม่ว่าจะเอา Dwight Howard เข้ามาไม่ว่าจะเอาคริสพอลไม่ว่าจะเอารัสเซล westbrook ใครก็ตามครับสุดท้ายก็ยังไปไม่ถึงฝันครับและทีมเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการสร้างทีมแบบไม่มีทางเลือกครับเพราะว่าเจมส์
ค่ะ
harden ก็บอกไม่ไหวแล้วไม่อยากจะอยู่ทีมนี้ต่อไปแล้วเขาก็ย้ายมาอยู่กับบรุกลินเนสครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับบรุกลินเนสเนี่ยใครต่อใครก็คาดว่าเขาน่าจะคว้าแชมป์ได้เพราะว่าทีมเนี่ยอัดแน่นไปด้วยซูเปอร์สตาร์อย่างเควินดูแรนต์อย่างไครีเออร์วิงแบบนี้
ค่ะจริง อ่าฮะ
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอาการบาดเจ็บครับพวกเขาไปไม่ถึงฝัน จบฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะเป็นฤดูกาลที่ 12 ของเขากำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลที่
ค่ะ
13 ของเจ้าตัว เรามาติดตามชมกันครับว่าในฤดูกาลหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดทั้ง 3 คนอยู่กันครบๆแล้วไม่มีปัญหาบาดเจ็บเนี่ยเจมส์ harden จะไปถึงแชมป์หรือเปล่าเขาจะมีแหวนไหมมารอลุ้นกันครับ
นั่นน่ะสิคะ เราไปต่อกันที่คนต่อไปเลยค่ะ นั่นก็คือ giannis อันเทโตคุมโปเขาคืออดีต draft อันดับที่ 15 ปี 2013 คว้ารางวัล MVP ถึง 2 สมัยนะคะ ปี 2019 กับปี 2020 ติด All Star 5 สมัยค่ะ All NBA อีก 5 สมัย และก็ยังคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีได้อีกด้วย
สำหรับ giannis อันเทโตกุมโปเนี่ยครับถือว่าเป็นนักกีฬาต่างชาติคนที่2นะครับในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถคว้า MVP ได้ถึง 2 ฤดูกาลติดต่อกันต่อจาก steve nash เนี่ยแหละครับตั้งแต่ที่เขา draft เข้ามาสู่ใน NBA นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆจำภาพเขาได้ครับโอ้โหเป็นเหมือนกวางผอมบางตัวเรียวๆเล็กๆนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับโอ้โหรูปร่างนี่ปึ๊กขึ้นมาแบบปึ๊กมากเลยนะครับกลายเป็นพญากวางของ
จำได้ค่ะ ใช่ ค่ะ
Milwaukee Bucks เป็นที่เรียบร้อยเขาพัฒนาการเล่นอย่างต่อเนื่องแล้วคล้ายๆกับพยายามลับมีดอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนแม้ว่าตอนนี้อาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่เขาก็พยายามทำต่อไปถ้าเกิดจะพูดถึงนักกีฬาสักคนหนึ่งที่จะหลุดจาก list นี้ออกไปได้เนี่ยตอนนี้คือ giannis อันเทโตกุมโปแล้วครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันที่เรากำลังอัดวิดีโอนี้อยู่เนี่ยซีรีส์ของ NBA Finals ยังเสมอกันอยู่ 2-2 นะครับเขามีโอกาสที่จะหลุดจาก list นี้มากที่สุดแล้วล่ะครับเรามาติดตามชมกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าการเดินทางเข้าสู่ NBA Finals ครั้งนี้เนี่ยถือว่ามาไกลที่สุดในชีวิตการเล่นบาส NBA ของตัว giannis เองแล้วล่ะครับมาลุ้นกันครับอีกแค่
ใช่ค่ะ
2 เกมเท่านั้นดูซิว่าจะทำได้หรือเปล่า
และ MVP สุดท้ายค่ะที่ตั้งแต่ NBA ดูบาสมาในปี 94 เนี่ยแล้วก็ยังไม่สามารถครองแหวนแชมป์ได้เลยนั่นก็คือ nikola jokic ค่ะ MVP ป้ายแดงที่เพิ่งคว้ารางวัลมาหมาดๆในฤดูกาลนี้เขาคืออดีต draft รอบ 2 อันดับที่ 41 นะคะติด All Star 3 สมัยค่ะ All NBA อีก 3 สมัย
nikola jokic เนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่มาจาก draft รอบ 2 คนแรกนะครับที่คว้า MVP ได้ แต่เขาคือเซนเตอร์คนแรกในรอบ 21 ปีครับต่อจากชาคิล โอนิลที่สามารถคว้า MVP ได้
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 2000 นี่ครับไม่เคยมีผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์เคยคว้า MVP ได้เลยจนกระทั่งมาเป็น nikola jokic เนี่ยแหละครับเท่านั้นยังไม่พอเขาคือผู้เล่นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมเดนเวอร์นักเก็ตที่สามารถคว้า MVP ได้ เขาเป็นนักกีฬาชาวยุโรปคนที่ 3 นะครับต่อจากเดิร์กโนวิสกี้และก็ giannis อันเทโตกุมโปครับที่สามารถคว้า MVP ได้เช่นกัน ภายใต้การนำทีมของ nikola jokic เนี่ยครับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยไปได้ไกลที่สุดนั่นคือนัดชิงสายในฤดูกาลที่ผ่านมา เขาพาทีมเนี่ยครับสร้างปาฏิหาริย์มากมายเลยครับกลับมาจากการ comeback 3-1เนี่ยถึง 2 ซีรีส์ติดต่อกันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเจอกับยูทาห์แจ๊สเจอกับ
ค่ะ
LA Clippers แล้วก็มาเจอกับ LA Lakers นะครับสุดท้ายก็แพ้ไปแต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าประทับใจมากๆ
ค่ะ
ฤดูกาลที่จบไปนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆของ nikola jokic นะครับเขาเป็นเซนเตอร์ที่ทักษะสูงส่งมากๆไม่ว่าจะเป็นการยิง 2 ยิง 3 การโพสต์วงใน โดยเฉพาะการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนเนี่ยถือว่าเป็นของแปลกหายากมากๆนะครับที่เซนเตอร์เนี่ยจะสามารถทำได้ขนาดนี้ ฤดูกาลหน้านี้นะเป็นฤดูกาลที่ 7 ของเจ้าตัว ถ้าเกิดจบฤดูกาลหน้านี้เนี่ยเขาจะอายุ 27 ปีเท่านั้นเอง และก็มีสิทธิ์ต่อสัญญาระดับ Supermax Contract 35%ได้ ดังนั้นครับเส้นทางในการลุ้นแชมป์คว้าแชมป์ของเขาในอนาคตเนี่ยยังมีอีกยาวไกลเลยนะครับ
ค่ะ
เรามาติดตามชมกันว่า nikola jokic จะสามารถทำได้ไหม แล้วก็จะออกจาก list นี้ได้หรือเปล่า มารอลุ้นกันครับ
และนี่ค่ะก็คือ 9 ผู้เล่นที่ตั้งแต่แอดมินเอเริ่มดูบาสมาในปี 1994 นะคะ ที่สามารถคว้า MVP แต่ว่ายังไม่สามารถครองแหวนแชมป์ได้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะสำหรับฤดูกาลนี้ เพื่อนๆคิดว่า giannis เนี่ยจะหลุดจาก list 9 คนนี้ไหม คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ท้ายสุดนี้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้ subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ